สุภาษิตบทแปดข้อยี่สิบสี่เมื่อยังไม่มีมหาสมุทรข้าพเจ้าถือกำเนิดมาแล้วเมื่อไม่มีน้ำพุที่มีน้ำมากมายสำหรับคนในสมัยโบราณนั้นมหาสมุทรเป็นสิ่งที่กว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาเกินกว่าที่เขาจะสำรวจได้หรือเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจได้ทั้งหมดโอ้มันกว้างใหญ่เหลือเกินสำหรับคนโบราณนะมันยังไม่มีเครื่องบินยังไม่มีอะไรจริงๆแม้กระทั่งในสมัยนี้นะมนุษย์ก็ยังสำรวจใต้ทะเลยังไม่หมดเลยนะและน้ำพุน้ำพุเป็นปรากฏการณ์อัศจรรย์มหัศจรรย์คือปกติเนี่ยน้ำมันต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอเลยใช่ไหมแต่น้ำพุเนี่ยมันประหลาดมันเป็นน้ำที่จากที่ต่ำมันพุ่งไปขึ้นสู่ที่สูงมันพุ่งได้ไงวะ <laughs> มันต้องไหลลงมันพุ่งขึ้นนะในข้อนี้โซโลมอนก็เลยยกสองสิ่งนี้ขึ้นมาก็คือมหาสมุทรและน้ำพุจริงๆมีสิ่งมากมายที่สามารถยกได้เนาะแต่โซโลมอนเลือกสองสิ่งนี้ก่อนก่อนที่สิ่งกว้างใหญ่ไพศาลอัศจรรย์เกินที่จะเข้าใจได้เกิดขึ้นพระองค์ทรงสร้างปัญญาเอาไว้ก่อนแล้ววันนี้ใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตโดยใช้ปัญญาเขาจะพบกับความอัศจรรย์เกินกว่าที่จะเข้าใจเพราะว่าโดยปัญญาใช่ไหมพระเจ้าสร้างมหาสมุทรที่เกินความเข้าใจคือในมุมของคนสมัยนั้นมันสุดลูกหูลูกตาเกินความเข้าใจเกินกว่าที่สำรวจได้แต่โดยพี่ปัญญาเขาสร้างอย่างนี้หมดพระเจ้าใช้ปัญญาเนี่ยทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยมีปัญญาหมดเลยดังนั้นเนี่ยคนที่ดำเนินชีวิตโดยให้ปัญญาแนะนำเขาจะพบกับการอัศจรรย์พบกับความเข้าใจอันลึกซึ้งคนสมัยก่อนใช่ไหมงงมากน้ำมันไหลจากที่ต่ำไปสู่ที่สูงได้อย่างไรปัญญาเนี่ยทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นพระเจ้าสร้างโดยใช้ปัญญาดังนั้นคำแนะนำของปัญญาจะทำให้เขาพบกับสิ่งที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้